Yeah, but I haven't had any issues with soreness. I had a little bit.
วันนี้ที่ Vlog PP125 เราอยู่ที่สนามบินโอแฮร์เมืองชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ว่าวันนี้เฟิร์สจะบินไปไหนและไปทำอะไรเรามาติดตามต่อได้
Part of
งานที่ไปมาชื่อว่า Anime North ประจำปี 2004 ซึ่งเป็น Anime Convention ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศแคนาดา ซึ่งงานทางฝั่งนี้จะแตกต่างกับฝั่งญี่ปุ่นไทยตรงที่ว่านอกจากจะมีกิจกรรมคอสเพลย์จำนวนมหาศาล แล้วก็มีการขายมังงะ ขายโดจิน ขายสินค้าทำมือแล้ว ก็ยังมีการจัดกิจกรรมแบบเฉพาะกลุ่ม เช่นอย่างที่เห็นก็จะเป็นเกมเข้าจังหวะ หรือจริงๆก็จะมีวิธีการสอนทำโฟม การสอนคอสเพลย์หรือว่ากลุ่มของซูเปอร์เซนไตทั้ง 38 เป็นต้น เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ใหญ่มากสำหรับคนทุกรูปแบบจริงๆ ที่เห็นอีกอย่างหนึ่งก็ตกใจเหมือนกันว่ามีบอร์ดเกมโผล่มาด้วย Wood for Sheep แต่เสียดายไม่ได้เข้าไปเล่นด้วยเพราะว่าตัวเองมีกิจกรรมอื่นให้ทำทั้งวันเลย ซึ่งงาน Anime North มีจัดตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็มีกิจกรรมลากยาวตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงตีหนึ่งเรียกได้ว่าเอาให้เหนื่อยตายกันไปข้างเลย โดยส่วนตัวที่ไปงานนี้ก็เพราะมีนักพากย์ของ Idol Master ชื่อคุณฮารายูมิมาเป็นแขกร่วมงาน ก็ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมการขอลายเซ็นซึ่งจะเห็นว่าแถวยาวมาก จริงๆเขาไม่ไปถ่ายรูปตรงโต๊ะ แต่ว่าเราอยู่นอกแถวแล้วก็ซูมเข้าไปได้ไม่น่าจะเป็นอะไรที่น่าประทับใจก็คือมีคนจากประเทศญี่ปุ่นบินมางานนี้โดยเฉพาะเป็นกลุ่มแฟนคลับของเขาประมาณ 10 กว่าคนแบบโหน่าตื้นตันมาก แล้วก็กลุ่มนึงก็คือกลุ่ม professor ของทางอเมริกาจะมีทั้งขับรถมาจากนิวยอร์กบินมาจาก LA มารวมกันที่งานนี้เหมือนกับมาสังสรรค์นานๆทีปีละครั้ง ก็แถวนี้ก็จะเห็นได้ว่ายาวอยู่ ซึ่งนอกจากกิจกรรมแจกลายเซ็นแล้วก็จะมีกิจกรรมตอบคำถาม Q&A Panel 3 วันวันละชั่วโมงจุใจมาก แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างที่ญี่ปุ่นไม่น่าจะมีเลย ก็คือกิจกรรมกินบรันช์กับคนสำคัญซึ่งได้นั่งโต๊ะเดียวกัน แล้วก็ได้นั่งคุยกันแบบว่าใกล้ชิดมากๆ ซึ่งเฟิร์สก็นั่งฟังอย่างเดียว แต่ว่าแค่ฟังก็สนุกแล้ว แล้วก็ฮารามิมางานนี้ทำกิจกรรมสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือประมูลสินค้า ซึ่งไม่ได้ไปเข้าร่วมเพราะว่ามัวแต่นั่งต่อแถวรอรับแจกลายเซ็น ก็ถ้าจำไม่ผิดจะมีประมูลลายเซ็นอันนึงปิดไปในราคา 160 เหรียญซึ่งแพงใช้ได้ แล้วก็มีประมูลแก้วกับสินค้าที่ 3 จำไม่ได้เหมือนกันว่าประมูลอะไร ไม่เสียดายที่ช่วงถามตอบเขาไม่อนุญาตให้อัดเสียงถ่ายรูปหรืออัดวิดีโอก็เลยไม่มีอะไรมาแบ่งปันส่วนช่วงตอนแจกลายเซ็นก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายเช่นกัน แต่ว่าอย่างน้อยก็มีวิดีโอพิธีปิดของฮารามิซังมาฝากกัน ไม่ใช่กลุ่มนี้ครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มการแสดงกลองเท่มาก ที่เดินนำมาคือไมโกโตะเป็นนักพากย์มาพร้อมกับฮารามิเหมือนกันแล้วก็คนที่สองนะครับคือคุณฮารามิ
Thank you for fun 3 days. See you soon. Hello everyone. Thank you. I had so much fun at Anime North. I am so happy to meet my fans around the world. I want to come back again. See you soon. Bye. Thank you.
愛も恋も僕も君も好きも嫌いも全部嘘も。